สวัสดีครับมากับเจ๊ ฟิชชิ่งคลับนะครับ วันนี้เรามาอยู่บ่อตกปลาลุงกำนันชิดนะครับ ครับ ดูสภาพหมายครับ มีซุ้มให้นั่งนะครับ นะครับมีสองสามบ่อนะครับอันนี้บ่อแรกครับ บ่อแรกบ่อหนึ่ง บ่อสองแล้วก็บ่อสามนู่นเลยครับบ่อสาม เป็นบ่อใหญ่นะครับมีปลาบึก ปลาใหญ่นะครับบ่อสาม นะครับบ่อสามครับ ตรงรถแมคโครนะครับ ก็มาลองดูครับ ค่าบริการคิดค่าคันละสองร้อยบาทนะครับปลาเหมาออกไม่ต้องชั่งนะครับ ก็ วันนี้ผมมาลงคันหนึ่งนะครับ นี่ครับ ลงแค่หนึ่งคันครับแล้วมาติดตามชมครับว่าหนึ่งคัน จะมีผลงานให้นานาได้รับชมกันหรือเปล่านะครับ กับคันเบ็ดหนึ่งคันนะครับ วันนี้ผมใช้เหยื่อ ของน้านะ โมฟิชชิ่งนะครับ เป็นเหยื่อน้องใหม่ครับฝากติดตามเหยื่อค่ายนี้ด้วยนะครับ เหยื่อค่ายนะโมฟิชชิ่งนะครับ เดี๋ยวลองมาดูครับว่าจะมีผลงานให้นานาได้รับชมกันหรือเปล่านะครับยังไม่ได้ผสมเหยื่อเลยนะครับ เดี๋ยว ขอผสมเหยื่อครับ โอเคครับ ช่วยติดตาม กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ บ่อนี้โยนตรงไหนก็ได้ครับไม่ต้องไปตีลงตีหลุมเลยครับ ปลาปลาเยอะจริงครับแต่ สวายมันกวนก่อนครับ เมื่อกี้ยี่สกไซส์ประมาณสามโลหลุดไปนะครับเหลือตะเก็บ นะลงไปก็ดึงเลยครับนะครับ ลงไปกินเลยนะครับ โอ้โหปลานิลครับ มาแล้วครับปลานิลครับ มาแล้วครับ ปลานิลมาแล้วครับ สวยสวยนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นคันเล็กแล้วนะครับ อยู่ในซุ้มมันวัดยากครับคันยาว คาคามือทุกไม้เลยนะครับ แต่ปลานิลไซส์ไม่ค่อยใหญ่ครับแต่ยี่สก ยังไม่เข้าเลยนะครับ เพราะว่ายี่สกเยอะครับบ่อนี้ ไม่ต้องวางคันเลยนะครับ กินแล้วครับ กินแล้วครับ ครับไม่ต้องวางคันครับ นะครับ ปลานิลก็จะไซส์นี้นะครับ ปลานิลครับ ก็จะไซส์นี้นะครับ ไม่ต้องวางคันนะครับตีไปก็ถือคันรอเลยครับ ตีไปถือคันรอเลยครับ โอ้มันกินจัดมากนะครับโอ้ย เฮ้ย ก็ นะครับ โอ้ ผิดหลุมครับไม่เป็นไรครับกินทั้งบ่อครับบ่อนี้ ต่อครับ ต่อแล้วครับเป็นไงครับบอกแล้วกินทั้งบ่อครับบ่อนี้ ครับ สายปลานะครับ เข้าปากโอ้ยโอ้ยเจ็บผ้าก็ไม่มีครับ ตกปลาไม่มีผ้า อืมอยู่ครับ โอ้โห เนี่ยครับ พูดถึงก็มาเลยครับ โอ้โหไซส์ไซส์นี้งั้นเลยนะครับสวาย ดูครับ พูดถึงมาเลยนะครับ ตีตรงไหนก็กินนะครับ ไม่ต้องหลุมเหลิมหรอกครับ นี่ครับ บอกแล้วตีตรงไหนก็กินครับ เป็นไงครับ ตอนนี้ก็ไซส์นี้นะครับ เราไม่ขี้เหร่นะครับ ไม่ขี้เหร่นะครับไซส์นี้ เหยื่อหอมมากเลยนะครับ ยังอดใจไม่ไหวต้องดมเองนะครับ ลำบ่มมะขวิดครับ กินคามือทุกไม้เลยนะครับลำบ่มมะขวิด นี่ครับเห็นไหมครับ เป็นไงครับคามือทุกไม้ครับ นะครับ ดูไซส์ครับ ดูไซส์ครับ คิดดูถ้ามาแต่เช้านะครับ ไม่หาบให้ไหวครับ ถ้ามาแต่เช้านะครับ ยังไงก็หาบครับ แล้วผมตกแค่คันเดียวด้วยนะครับ คันเดียวครับ ครับ ลงไปก็ใส่เลยนะครับ หย่อนเลยครับ หย่อนครับ หย่อนครับหย่อนครับ มาครับเป็นคลื่นมาเลยนะครับ เป็นคลื่นมาเลยครับเห็นไหมครับ โอ้ยไซส์เริ่มโบขึ้นนะครับ ไซส์เริ่มโบขึ้นครับ ยอดครับเต็มมือครับ ดูครับ ครับ ไม่เล็กนะครับ ทั้งบ่อมีผมตกอยู่คนเดียวเองนะครับ โอ้ปลากินดีขนาดนี้ไม่มีคนมาได้ไงครับผมก็งงครับ ครับสองร้อยบาทครับ ปลาออกได้หมดครับคามือทุกไม้เลยนะครับ ไม่มีแบบมานั่งเหงาเลยครับ คันเคินไม่ได้วางครับบอกให้ โอ้ ปลาก็ไม่น่าเกลียดนะไซส์ครับ ก็ที่เอาขึ้นมาให้เห็นเห็นนะครับไซส์ไซส์ไซส์แบบสวยๆเลยครับ ครับ คามือทุกไม้ครับ ไม่มีคนตก ผมก็สงสัยเหมือนกันครับ สองบ่อนี่สามบ่อผมตกอยู่คนเดียวครับตอนนี้นี่ครับกินอีกแล้วครับ ครับดูปลายครับ หย่อนแล้วหย่อน หย่อนครับ หย่อนครับ แล้วสวนเลยนะครับ สวนเลยครับ สวนเลยครับสวนก็อยู่ดิครับ สวนก็อยู่ดิครับเป็นไงครับคามือครับ บอกเลยนะครับว่าไม่ต้องวางคันครับบ่อนี้โอ้ดูวิ่งครับ นี่ครับดูไซส์ครับ ไซส์สวยครับ ไม่มีคนตกผมก็งงครับดูครับ ไม่ขี้เหร่นะครับ โอ้บอกเลยถ้าใครมาเช้านี่หาบครับบ่อ ลุงกำนันชิดนะครับ บางไทรครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ มาวุตะเพียนเฉย ตะเพียนใช้ฉวยครับ ตะเพียนใช้สวยนะครับ มาแล้ว ตะเพียนใสสวยอีกแล้วครับ
โอ้ใช้ใหญ่ ตะเพียนใช้ใหญ่
ใช้ฉวยนะครับ
ต้มเค็มนะครับ
ใส่ ใส่ปลาส้มเลยอะ เดี๋ยวต้องไปดู YouTube เลยครับปลาส้มทำไง ได้สามตัวแล้วครับ เดี๋ยวลองเลยครับ ยาวเลยเบน
นะครับหรือเรื่องของความรัก
โอ้ยยาวครับ
ลักษณะก็จะเป็นเหมือนเป็นรูป
วิ่งยาวครับ เสียงลอกแก๊กแก๊กเลยนะครับ
โอ้ที่ช้อนอยู่ไม่ได้เอามาด้วย มาครับ มาครับ เร็วเร็วเร็ว เร็วครับ โอ้ย ถ้ามันยกยกได้อีกอะ มาครับ โอ้ย
โอ้ยกเกือบไม่ขึ้นเลยนะครับ
มาครับ มาแล้วครับ อืม นี่ครับ
ยี่สกตัวใหญ่ครับ
โอ้ย
ทำไมกดไม่ได้อะดู ดูล็อกมันไว้เหรอ
ใช่
ล็อกทำไม
นี่ต้องหมุนตัวนี้ หมุนหมุนตัวยาวหมุน หมุนนี่เอาที่จับอะหมุนได้ที่จับอะ หมุนดิ เออ นี่ครับ ใสสวยครับมีส่งมาแล้วครับ อืม บอกนะครับว่ามันต้องมี
โอ้โอ้โอ้บ่ได้ลงกระชังจะนอมาแล้วครับ
ตัวที่สองมาแล้วนะครับ แบตหมดครับเลยไม่ได้มีช็อตเยอะให้ดูเลยนะครับ นี่ครับ ตัวที่สองครับ เจวิ่งไปเอา power bank หัวโนนะครับ ชนสังกะสี <laughs> โอเคครับ
แก๊กแก๊กอีกแล้วปลาอะไร
มาอีกแล้วครับ เจ้าเดิมครับ เจ้าเดิมมาอีกแล้วครับ <laughs>
วิ่งอีกแล้วครับวิ่งอีกแล้ว รอดูนะครับว่าเป็นปลาอะไรรอบนี้วิ่งดังแก๊กเลยครับ
โอ้ปลานิลครับ
ปลานิลนะครับ
ไซโบครับ
ว้าว
โอ้เป็นไซโบครับ
ว้าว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 จะตกน้ำก่อนปลาแล้วนะ
เอ้าหลุดเลย
โอ้หลุดเฉยครับ
โอ้ตัวใหญ่ด้วยครับ เห็นไหมในกล้องอ่ะ
ทำไมหลุดล่ะจ๊ะไม่รู้หรอก
โอ้ยังหล่อเลย
แล้วทำไมล่ะหลุดจ๊ะ
มันง้างอะดิ
ตักขนาดนั้นแล้วยังให้หลุดอีก
ก็เมื่อมันไม่ล็อกอะดิ มันหมุน
โอ้ย ตอนนี้ฝนกำลังมาแล้วนะคะ ดูฟ้ามืดเลยค่ะ ฝนมาแรงด้วย โอ้โห ดูนะคะ ฟังเสียงฝน จะไหวไหมคะเนี่ย รอดูปลาจะกินเหยื่อไหมฝนตก มาแล้วค่ะ ทั้งฝนทั้งปลา ดูไซส์กันนะคะ
โอ้ยนี่ครับ
โอ้ย ดูไซส์นะครับ ปลาทูมาอีกแล้ว ปลาทู
สองสายพันธุ์ครับ
ครับ
อยู่ครับ
อยู่ครับ ดูนะครับว่าไซส์อะไรครับ ปลาอะไรนะครับ ฝนตกปลาก็ไม่หยุดกินนะครับ ดูนะครับ บ่อนี้ปลาเยอะมากเลยครับ
ครับ
มีปลาทุกขนาดทุกไซส์ ปลายี่สก ปลานิล ปลาสวาย ปลาบึก มีทุกปลาเลยค่ะ ถ้าใครไม่มีที่ไปก็มาที่นี่ได้นะคะ บ่อลุงกำนันชิดค่ะ บ่อสวยบรรยากาศดีมากค่ะ มีซุ้มให้อยู่ด้วย โอ้ย ฝนตกปลาก็ยังกินเหยื่อไม่หยุดนะคะ ปลากินเหยื่อไม่หยุดเลยค่ะ มาดูกันว่าเป็นปลาอะไรนะคะ ฝนตกก็ไม่หวั่นนะคะ ดูนะคะ ปลานิลค่ะ ปลากินทั้งวันค่ะ มีหลายไซส์หลายขนาดค่ะ มีทุกปลา
ก็ได้เวลาพอแค่นี้นะครับฝนตกหนักมากเลยครับ ก็คงจะตกต่อไปไม่ไหวแล้วครับ ก็เลยถือโอกาสส่งงานเลยนะครับ
ลมก็แรงฝนก็หนักนะคะ
ส่งงานครับบ่อลุงกำนันชิดนะครับ ก็ปลานิลไซโบก็มีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก็ยี่สกครับ ครับ ครึ่งวันนะครับ ใช้เวลาแค่ครึ่งวันนะครับกับเบ็ดคันเดียวครับค่าคันสองร้อยบาท ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ตกมั่งเล่นมั่งนะครับ ปลาสวายเยอะมากนะครับปล่อยเป็นร้อยนะครับ นะครับ